สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้จะพามาเฮ็ด น้ำแตงโมนะครับ บำรุงสุขภาพเพิ่มการไหลเวียนโลหิตนะครับ เราอายุหลายนะครับพี่น้อง การระบบไหลเวียนโลหิต เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะ ประมาทบ่ได้นะครับ เฮ็ดจั่งใดสิให้เลือดเรา สูบฉีดเลือดเราเลือดลมไหลเวียนดีไปเลี้ยงอวัยวะทุกส่วนนะครับ เฮ็ดให้เรามีกำลังวังชานะครับ การไหลเวียนโลหิตที่ดีนี่ เฮ็ดให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ด้วยน้ำแตงโมนะครับ สิ่งที่น้องเห็นนี่ครับคือ แตงโมที่เรากินเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือเนื้อติดเปลือกบางๆนะครับ เราก็เอา ปอกเปลือกออกนะครับพี่น้อง ปอกเปลือกออกก็ จะเหลือแต่เนื้อขาวๆกับเนื้อแดงๆนะครับ หลังจากนั้นเราจะเอามาปั่นเป็นน้ำปั่นนะครับ ครับแล้วเราลงมือปั่นกันเลยครับพี่น้องผมปอกเรียบร้อยแล้วครับ